สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่หมู่บ้านหัตถกรรมผ้าฝ้ายดอนหลวงจังหวัดลำพูนค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นตลาดต้องชมก็จะมีโรงทอผ้าฝ้ายหมู่บ้านหัตถกรรมผ้าฝ้ายและจุดร้านค้า ผ้าพื้นเมืองที่ชาวบ้านเป็นคนทอนะคะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เชิญ รับชมหมู่บ้านสภาพแวดล้อมของหมู่บ้านไปพร้อมกับพวกเราแล้วก็ขอความได้เลยค่ะ
บ้านดอนหลวง เป็นแหล่งผลิตงานหัตถกรรมผ้าฝ้ายทอมือรายใหญ่ และเป็นที่รู้จักมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ ที่ตั้งอยู่ในตำบลแม่แรง อำเภอป่าซาง มีประวัติยาวนานกว่า 200 ปี แรกเริ่มเดิมทีบ้านดอนหลวงชื่อหมู่บ้านกอถ่อน เป็นหมู่บ้านชาวยองที่อพยพมาจากเมืองเชียงรุ้งของแคว้น12ปันนาในจีนตอนใต้ ต่อมาในสมัยพระเจ้ากาวิละ ได้กวาดต้อนผู้คนจากเมืองยองประเทศพม่า เข้ามาตั้งบ้านเรือนในเขตเมืองลำพูน ตั้งบ้านเรือนเก็บหอมตอมไพร่ เพื่อบูรณะฟื้นฟูเมืองหลังจากรกร้างจากการทำสงครามกับพม่า ปัจจุบันการทอผ้าฝ้ายของชาวบ้านดอนหลวง มีการพัฒนารูปแบบสีสัน และลวดลายให้มีความทันสมัย กลายเป็นสินค้าหัตถกรรมจากผ้าฝ้ายหลากหลายรูปแบบ เช่น เสื้อผ้า ผ้าคลุมไหล่ ปลอกหมอน เป็นต้น อีกทั้งยังผลิตสินค้าออกจำหน่ายเป็นสินค้าที่ระลึกไปยังแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ได้มากมาย ทั้งในและนอกประเทศ นับเป็นแหล่งผลิตสินค้าจากผ้าฝ้ายทอมือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสารคดีของพวกเรา ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ